ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ครับครับขอบคุณมาก
ให้กำลังใจนะคะ
นายกเรียกท่านแม่ทัพมารับเองเลยเหรอครับ
เมื่อกี้เดินเดินตามกันมาอยู่แล้วก็หาไม่เจอแล้วให้กำลังใจท่านแม่ทัพค่ะ
คนคนมันเยอะใช่ไหมครับ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ